สวัสดีครับเล็กนะครับที่ปรึกษาการขายรถใช้แล้ว summit Honda Used Car สาขาพัฒนาการนะครับครับวันนี้เล็กพามาชมเจ้า Honda Civic 1.8 EL นะครับตัวนี้เป็นรุ่นท็อปสุดเลยนะครับของเครื่อง 1,800 นะครับลูกค้ารุ่นนี้นะครับเป็นตัว Minor Change แล้วนะครับเปลี่ยนกระจังหน้ามาแล้วนะครับลูกค้าตัวนี้รถปี 2019 นะครับราคาตั้งไว้อยู่ที่ 699,000 บาทนะครับ ถูกสุดในตลาดก็ว่าได้เลยนะครับลูกค้าประวัติเครดิตดีนะครับสามารถจัดเต็มได้เลยนะครับดอกเบี้ยตอนนี้เริ่มต้นอยู่ที่ 2.59% เองนะครับลูกค้า ถือว่าถูกมากเลยนะครับลูกค้าสามารถจัดเต็มได้นะครับฟรีค่าจัดไฟแนนซ์นะครับฟรีค่าโอนนะครับฟรีคูปองล้างตู้แอร์ให้นะครับฟรีคูปองส่วนลดค่าแรงค่าอะไหล่ให้ 10% นะครับลูกค้า เดี๋ยวเล็กพาไปดูรถรอบๆคันเลยนะครับว่าตัว Honda 1.8 EL มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ ครับเดี๋ยวเล็กพาชมรถรอบๆคันนะครับ ตัวนี้เป็น Honda Civic นะครับ 1.8 EL นะครับเป็นตัว Minor Change แล้วนะครับลูกค้า เป็นรถสีบรอนซ์เงินนะครับ สภาพโดยรวมถือว่าสวยมากเลยนะครับมาพร้อม Lane Watch แล้วนะครับถ้าเป็นตัว Minor Change นะครับ มาพร้อมเบาะหนังแท้จากโรงงานนะครับ ครับรุ่นนี้นะครับรองรับน้ำมัน 9195 E20 E85 แล้วนะครับ มาพร้อมกล้องถอยหลังแล้วนะครับตัวนี้นะครับ สวยมากเลย มาชมห้องสัมภาระท้ายกันครับ ภายในกว้างนะครับ ใส่ของได้เยอะครับตัว Honda Civic 1.8 EL นะครับ มาดูเบาะแถว 2 กันครับ ภายในสะอาดมากเลยนะครับ ลูกค้าคนเก่าดูแลเป็นอย่างดีนะครับเบาะไม่มีรอยขาดครับ เดี๋ยวมาชมด้านหน้ากันครับ มาพร้อมเบาะปรับไฟฟ้าแล้วนะครับออปชั่นครบเลยนะครับตัวนี้นะครับ มาพร้อมระบบ push start นะครับ ตัวนี้มี ไฟออโต้แล้วนะครับตัว Minor Change นะครับ
มาพร้อมเบรกมือไฟฟ้าระบบเบรกโฮนะครับ แล้วก็ตัว Econ Mode นะครับ ช่วยประหยัดน้ำมันนะครับ หน้าจอเป็นตัวทัชสกรีนแล้วนะครับ รองรับ Apple CarPlay แล้วตัวนี้นะครับ แอร์เป็น Air Auto นะครับ ลูกค้าครับ สวยมากครับตัวนี้พวงมาลัยเป็น Multi Function นะครับ มาพร้อมระบบ Cruise Control แล้วครับ ลูกค้าสวยมากเลย ลูกค้าท่านใดกำลังมองหา Honda Civic อยู่นะครับ ราคาไม่แพงนะครับ เล็กแนะนำคันนี้เลยนะครับ
ครับพาชมรถรอบๆคันแล้วนะครับ สภาพโดยรวมถือว่าสวยเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ แวะเข้ามาชมรถได้นะครับ โชว์รูมอยู่ตรงปากซอยพัฒนาการ 30 นะครับ เปิดทำการทุกวันเลยนะครับ จันทร์ถึงอาทิตย์เลยตั้งแต่ 8 โมงครึ่งถึง 6 โมงเย็นนะครับ ลูกค้ายังไงฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นอกจากเราจะขายรถแล้วนะครับ เรามีรับซื้อรถด้วยนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจที่จะขายรถนะครับ ฝากเบอร์ติดต่อไว้ได้เลยหรือ inbox เข้ามานะครับ ส่งรูปรถนะครับ เลขไมล์สำเนารถมาเราประเมินราคาเบื้องต้นให้ก่อนได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าราคาใกล้เคียงกับลูกค้าต้องการ เราจะส่งเจ้าหน้าที่วิ่งไปดูรถหน้างานได้เลยนะครับ ลูกค้าไม่ต้องนำรถเข้ามาที่โชว์รูมเรานะครับ ครับยังไงฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เพจ Summit Honda เราด้วยนะครับ เล็กขอรีวิวแค่นี้ก่อนนะครับ วันนี้สวัสดีครับ